สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สิบหกนาฬิกาขณะนี้นะครับ อุณหภูมิที่จังหวัดบึงกาฬสูงถึง สามสิบห้า องศาแล้วนะครับ ความร้อนไม่ต้องห่วงครับ อากาศทั้งแห้งและก็ร้อนนะครับ ทีนี้ในกรณีที่มีแสงแดดและอากาศร้อนอย่างนี้ เราสามารถที่จะรดน้ำให้แก่ทุเรียนได้หรือไม่ สำหรับที่สวนของเราแล้วนะครับ เรา รดได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นและก็ตอนบ่าย เราจะไม่กำหนดระยะเวลาในการที่จะรดแล้วนะครับ ในช่วงฤดูร้อนๆอย่างนี้ สรุปง่ายๆก็คือถ้าหากว่าเราพร้อมเมื่อใดเราก็จะทำการรดได้เลย อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ แดดร้อนๆในภาคบ่ายนั้น เราก็สามารถที่จะรดน้ำให้กับทุเรียนได้ เพราะว่าการรดน้ำต้นทุเรียนที่เป็น ต้นที่มีอายุโตขนาดนี้เนี่ยสามารถที่จะมีภูมิต้านทานในการที่จะ รองรับการให้น้ำแบบกระชากหรือว่านอกน้ำได้ เรารดให้เปียกให้ชุ่มให้เป็นบริเวณวงกว้างไว้เลยครับ ข้อดีก็คือจะเป็นการลดความร้อนลดความเครียดให้กับทุเรียนได้เป็นอย่างดีในช่วงที่แดดร้อนๆอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยลดภาระการร้อนจนเกินไปของทุเรียนและระบบรากได้ดีนั้นก็คือเราควรจะมีหญ้าปกคลุมบริเวณดินให้แก่ทุเรียนได้ก็จะเป็นการดีนะครับ สำหรับต้นนี้กำลังที่จะมีการแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ระบบรากของเขานั้น ขณะนี้ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ รากเขาไม่เสียยอดของเขาก็กำลังที่จะ พุ่งขึ้นมานะครับ จะเป็นยอดชุดใหม่ที่เขาจะเกิดขึ้นมานั่นเอง อีกอย่างนะครับในช่วงที่อากาศร้อนๆเดือนมีนาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างช่วงหนึ่งที่มีแมลงระบาดนะครับ โดยเฉพาะแมงจีนูนท่านสามารถที่จะพ่นปัจจัยป้องกันไว้ได้เลยนะครับ ในช่วงที่กำลังจะแตก ยอดอ่อนๆออกมาอย่างนี้นะครับ แมงจีนูนนี่จะมาตอนกลางคืนนะครับ หัวค่ำก็มาแล้ว เรามีปัจจัยต่างๆ เราก็พ่นป้องกันไว้เลยครับ ต้นนี้เราก็พ่นเท่าที่เราว่างนะครับ สองวันครั้งหนึ่งวันครั้งก็แล้วแต่เราพ่นไว้เลย จนกว่าใบอ่อนนี้เขาจะรอดนะครับ ถ้าใบอ่อนรอดแล้วมันก็จะทำให้ ไม่เกิดความ ชะงักในรอบใบนะครับ เพราะว่าปกติแล้วสามเดือนครั้งสี่เดือนครั้งเขาจะต้องมีการแตกยอดใหม่ออกมานั่นเอง เนี่ยทุเรียนต้นนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุได้หนึ่งปีเก้าเดือนแล้ว ที่พิเศษก็คือว่าทุเรียนต้นนี้เราดำเนินการเสริมขานะครับ นี่คือขาที่หนึ่งและก็ขาที่สองนะครับ รวมแล้วก็จะเป็นสาม สามขานะครับ มีข้อดีอย่างไรสำหรับทุเรียนเสริมขานะครับ จากการสังเกตของทุเรียนต้นนี้เราพบว่าเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องดีไม่มีการชะงัก เป็นเพราะว่าเขามีถึงสามขาช่วยกันหาน้ำหาอาหารส่งมาบำรุงเพียงต้นต้นเดียวนั้น ก็จะเกิดความได้เปรียบนะครับต้นนี้ไม่มีการใบร่วงนะครับข้อสังเกตอีกประการหนึ่งในช่วงฤดูหนาวนั้นไม่มีการนอกหนาวและไม่มีการใบร่วงจนถึงขณะนี้ เดี๋ยวถ้าหากว่าโชคดีฝนตกมาในอีกไม่กี่วันเนี่ยก็ต้นนี้ก็จะสปีดไปเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ